หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดหวานมีข้อมูลแล้วนะคะเปิดเผยรายได้ค่ะจากซีรีส์ของจ้าวลู่ซือที่เพิ่งจบไปนะคะเกมรักในเงารวงประสบความสำเร็จนะคะสุดยอดมากๆค่ะโดยเฉพาะด้านการทำเงินนะคะมูลค่าโอ้โหบอกได้เลยเพื่อนๆค่ะมิน่าล่ะอาลีบาบารีบเลยนะคะต้องรีบแก้ไขเรื่องราวของสัญญาแล้วก็ปัญหาอุปสรรคทางตันต่างๆให้กับจ้าวลู่ซือของพวกเราค่ะเอารายได้ก่อนนะคะเฉพาะรายได้ทะลุเนาะเรื่องราวของกำไรจากโฆษณาที่เข้าอะไรทั้งหลายแหล่นะคะก็คือทะลุ หนึ่งจุดห้า พันล้านหยวนเพื่อนๆอันเนี้ยต้องเปรียบเทียบกับละครนะคะซึ่งจ้าวลู่ซือของพวกเรามีละครเรื่องนี้เรื่องเดียวในปีนี้ที่ได้ on air แล้วก็เรื่องนี้มีแค่สามสิบสองตอนเท่านั้นเพื่อนๆแต่ทำรายได้ในช่วงที่ไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ on air นะคะทำรายได้ หนึ่งจุดห้า พันล้านหยวนนะคะอันนี้คือรวมพวกค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ค่าโฆษณาที่เข้ามาในแพลตฟอร์มนั่นเองค่ะโอ้แต่ละเราก็ยังรวมส่วนแบ่งต่างๆรวมทั้งน้องจ้าวลู่ซือเองก็มีการ invest เนาะมีการลงทุนในเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ได้ผลตอบแทนไปเรียกได้ว่าหลายล้านกันเลยทีเดียวค่ะก็ดีใจกับน้องจ้าวลู่ซือด้วยนะคะสำหรับในเรื่องนี้นั้นก็มี จุดเด่นๆก็คือบทละครเนาะมีการเขียนใหม่ห่างจากในนิยายต้นฉบับไปเรียกได้ว่าหน้ามือหลังมือเลยนะคะแล้วก็การดำเนินเรื่องมีความรวดเร็วแล้วก็ช่วงครึ่งแรกของเรื่องแอดหวานแบบประทับใจโคตรๆเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจทั้งเรื่องคือการแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าสไตล์ของจ้าวลู่ซือเป็นความงามอันน่าทึ่งในทุกๆฉากของเธอเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการแบบเออมีการพูดถึงจ้าวลู่ซือในอีกแง่มุมหนึ่งมากมายไม่ว่าจะเป็นโอ้ยเปิดจักรวาลของจ้าวลู่ซือนะคะตอนนี้จ้าวลู่ซือก็เปิดมาในเรื่องของสไตล์แฟชั่นอะไรต่างๆแล้วก็มีเรื่องราวของความตั้งใจทำงานแล้วก็มีเรื่องราวของจักรวาลแห่งแรงบันดาลใจจ้าวลู่ซือนั้นเป็นเจ้าแม่แห่งจักรวาลสามจักรวาลเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะผู้ที่มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ก็ทางนักข่าวเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่านักแสดงสมทบส่วนใหญ่แล้วเคยแสดงแล้วก็มีความคุ้นเคยกับน้องจ้าวลู่ซือมาก่อนค่ะก็เหมือนพวกเขาได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไอ้ที่ว่าร่วมงานกันมาก่อนก็คือซีรีส์อย่างเช่นดาราจากรักดำนำใจนะคะแล้วก็มีแอบรักให้เธอรู้แล้วก็มีม่านมุกม่านหยกนะคะก็ดาราสมทบก็มาจากเรื่องนี้นี้แหละค่ะมารู้จักกันนะคะคนแรกคุณถังเสี่ยวเทียนมาใช่ไหมเพื่อนๆจำเขาได้เขาไปเป็นพระรองอยู่ไงในเรื่องม่านมุกม่านหยกนะคะถังเสี่ยวเทียนนั้นเป็นผู้รับบทเนาะหมอหนุ่มรูปงามหวีอี้หมิงนะคะซึ่งก็เป็นพี่เขยของจ้าวลู่ซือในเรื่องนี้แหละค่ะแล้วก็ได้เคยร่วมงานกับเธอมาแล้วในม่านมุกม่านหยกนะคะโดยรับบทเป็นจางจินรันค่ะหนุ่มนะคะผู้อ่อนโยนแล้วก็สนับสนุนนะคะนางเอกอย่างเงียบๆในเรื่องนั้นทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอีกไม่นานนี้ขอให้ถังเสี่ยวเทียนนั้นได้ มีโอกาสแสดงเป็นพระเอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่กับน้องเจ้าลู่ซือบ้างนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเคมีก็ดีเนาะตอนที่ไปทำกับข้าวกันนะเพื่อนๆกับข้าวมีเฮียของพวกเราเนาะมีหนิงเกอมีถังเสี่ยวเทียนแล้วก็มีเจ้าลู่ซือของพวกเราค่ะท่านที่สองคือคุณเกาหลงนะคะคุณเกาหลงนั้นรับบทเป็นกวนๆนะคะเพื่อนร่วมห้องของเอ่อพี่สาวของนางเอกของพวกเราได้มาเป็นต่อมาได้มาเป็นนางแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้าในเรื่องเนี่ยนะคะเกมรักในเงารวงค่ะก่อนหน้านี้เคยรับบทเป็นเฉียหลินเนียงนะคะซึ่งเป็นหญิงงามแห่งเมืองหยางโจวในเรื่องม่านมุกม่านหยกนั่นเองนะคะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งก็หัวเราะเอิ๊กๆกันเลยค่ะสนิทสนมกับเจ้ารู้สึกเป็นอย่างดีนะคะสามคือคุณเว่ยเสี่ยวอันนี้เป็นเพื่อนสนิทอยู่แล้วนั่นเองค่ะรับบทเป็นเย่าเย่านะคะในเรื่องนั้นรับบทเป็นอดีตเพื่อนร่วมห้องของเฉียวหลินแล้วก็เป็นคนที่มีเชื้อสายของชาวภูเขาเนาะชาวจีนเชื้อสายภูเขาชอบตัดเย็บเสื้อผ้าพื้นเมืองควบคู่ไปกับการทำงานพาร์ทไทม์เป็นแกร็บเนาะขนส่งอาหารค่ะต่อมาได้ทุนจากทางนางเอกของเราแล้วก็ร่วมกลุ่มกันสร้างเปิดตัวแบรนด์ขึ้นมานะคะเหยียนอี้ฟังขึ้นมาเรียกได้ว่านะคะทางด้านของคุณเว่ยเสี่ยวนั้นเป็นเพื่อนสนิทแบบมากๆกับเจ้ารู้สึกในชีวิตจริงอีกด้วยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังได้เคยร่วมงานกันในเรื่องแอบรักให้เธอรู้ตอนนั้นรับบทเป็นหนิงเหวยนะคะตัวละครเป็นหนิงเหวยแล้วก็หลังจากนั้นมีเรื่องไอ้นั่นด้วยองค์หญิงสามเออเรื่องย้อนกลับไปเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกๆที่ทำให้เว่ยเสี่ยวกับเจ้าลู่ซือนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันนั้นก็คือองค์หญิงสามนั่นเองค่ะก็รับบทเป็นหลินฉีนะคะเพื่อนๆคงจะจำกันได้เนาะต่อไปก็คือคุณฟู่ป๋อหานนะคะฟู่ป๋อหานนั้นเป็นดาราเด็กที่รับบทเป็นเซินเฮาเฉินค่ะเจอเจ้าลู่ซือมาหลายเรื่องแล้วนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าเจอมาตั้งแต่นู้นเลยนะคะไกลมาแล้วไกลๆเลยตำนานเจิ้นหวนแล้วก็มีอะไรอีกนะมี เทียบท้าปัตตภีก็เล่นเนาะก็คือเล่นมาหลายเรื่องเอาง่ายๆแล้วก็การแสดงของน้องฟูปอหานนะคะก็ถือได้ว่ามีธรรมชาติมากก็คงจะเติบโตอยู่ในวงการบันเทิงนี้แหละเพื่อนๆเออดูแลกันไปนะคะน้องชายของพวกเราในอนาคตนะคะท่านที่ห้าคือคุณกวนจื่อจิ้งค่ะกวนจื่อจิ้งรับบทเป็นหลินเทานะคะอดีตคู่มั่นของ พี่สาวของเจ้าลู่ซือในเรื่องอะค่ะเขานั้นเคยรับบทเป็นหลี่ซุนอะเพื่อนๆในเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะคะซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเฉินเจ๋อหยวนอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งแตกต่างกันมากระหว่างบทของสองเรื่องนี้นะคะจริงๆแอดหวานจำหน้าเขาไม่ได้หรอกแต่ว่ามีการพูดถึงว่าโอ้เขาเคยร่วมงานกับเจ้าลู่ซือมาก่อนนะก็เลยไปดูว่าเรื่องอะไรนะคะจากนั้นก็เป็นคุณหวังหยาเจียค่ะหวังหยาเจียรับบทเป็นหวนหวนก็เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะที่เจ้าลู่ซือทำงานซูเหยียนน่ะทำงานเป็นพิธีกรอยู่นั่นเองค่ะเธอก็รับบทเป็นเหรียญเหรียญฟังนะคะสาวรับใช้ส่วนตัวของ จ้าวลู่ซือในเรื่องตำนานฟีนิกซ์นะคะนานมาแล้วนานมาแล้ว การแสดงของเธอโดดเด่นทั้งในละครย้อนยุคแล้วก็ละครสมัยใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ ท่านที่เจ็ดคือคุณจูรุ่ยนะคะ รับบทเป็นซุนเหมยหลิงนั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มภรรยาป้าป้านะคะ ผู้มั่งคั่งเพื่อนแม่ สามีเซินฮาวหมิงของพวกเราอะนะคะ เป็นผู้ช่วยเหลือจ้าวลู่ซือในการก้าวเข้าสู่สังคมชั้นสูงในเรื่องเกมรักในเงารวงค่ะ เคยร่วมงานกับจ้าวลู่ซือมาแล้วสามเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในดาราจักรรักนำนำใจนะคะ แล้วก็มีอะไรนะตำนานหงส์ด้วยฟีนิกซ์ตำนานฟีนิกซ์เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็ยังมีไอ้นั่นด้วยนะคะที่ที่น้องเจ้ารู้สึกเคยแสดงซีรีส์ย้อนยุคกับคุณหลี่หงอี้อ่ะเพื่อนๆเออเรื่องเรื่องนั้นจำชื่อไทยไม่ได้เนอะยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ท่านที่แปดนะคะก็เป็นท่านสุดท้ายที่รวบรวมมาได้ คือคุณเฉียเจียหนิงนั่นเองนะคะ คุณเฉียเจียหนิงรับบทเป็นเฉียวี่ชิงเป็นเชฟชื่อดังประจำราชวงศ์แม้ว่าบทบาทของเธอจะมีขีดจำกัดแต่ว่าก็เป็นที่จดจำได้ในการรับบทเป็นเฟิงหยวนลูกสาว ของตระกูลหงเนาะในสุสานที่หายสาบสูญนะคะ ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยบุคลิกที่งามสง่าเลยล่ะค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องเกมรักในเงารวงจบไปแล้วนะคะ แต่คนก็ยังคงประทับใจอยู่ ไม่เพียงแต่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น แล้วก็มีการแต่งหน้าแต่งตัวของจ้าวลู่ซือที่ดึงดูดสายตาเท่านั้น ยังมีนักแสดงนะคะที่ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นการรวบรวมผลงานในอดีตของจ้าวลู่ซือนะคะ เอามารวมกันไว้ในเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ ชาวเน็ตยังพูดตลกนะคะ ติดว่าเออนี่การรวมตัวของเหล่าลูกน้องนะคะ ของจ้าวลู่ซือมาอยู่ในเรื่องนี้ <laughs> เอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าน่าจะมีบรรยากาศการทำงานที่เลิศอยู่นะคะ เพราะว่ารู้จักกันเยอะแยะมากมายไปหมดมีความสนิทสนมกันมาก่อนอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ก็ดีใจเนาะกับจ้าวลู่ซือด้วย แล้วก็โอ้โหการที่ทำรายได้ในครั้งนี้ หนึ่งจุดห้า พันล้านหยวนนะเพื่อนๆกับละครที่มีเพียงแค่ สามสิบสอง ตอนแล้วก็ on air ไม่ถึง หนึ่ง เดือนเต็มนะคะทำรายได้ได้ขนาดนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมาก แล้วก็เป็นการเปิดนะคะหนทางเปิดประตูใหม่ๆให้กับน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรา ให้หลุดพ้นจากทางตันด้วยแอดหวานเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ